ปลาทูไม่อยู่ทะเล ปลาทูอยู่คู่ครัวไทย วันนี้ให้ความรู้นะคะ อันนี้คือคั่วพริกนะ พริกกระเทียมหัวหอมตอนนี้เราจะใส่หม้อเทฟลอนแล้วก็ครอบไว้อย่างนี้ เปิดไฟเบาๆทิ้งไว้ แล้วก็มาเขย่าเขย่าแล้วก็ปิดไว้ต่อไป แล้วสักพักแล้วก็มาเขย่าเขย่าแล้วก็ปิดไว้ต่อไปนะไม่มีเวลาคนนะไม่มีเวลาคนนะทำประมาณ2-3 รอบ ไฟเบาๆนะคะไฟเบาๆเดี๋ยว นี่ค่ะ ผลงานชิ้นโบแดงของปาริดา เป็นคนชอบทำอาหารแต่ไม่ชอบทำอะไรที่มันต้องใช้เวลาเยอะๆเนี่ยทำตามที่ปาริดาบอกนะ สวยงามมาก กินผักเยอะๆ ไปนะไปนะ กินผัก เขาว่าเป็นอมตะ ว้าว มะเขือต้มค่ะ บวบเหลี่ยม บวบต้ม <laughs> ไผ่มักบวบต้มนะ วันนี้เราจะกินน้ำพริก ผักต้มมากมาย ผักกาดดอง แตงกับถั่วงอกที่เพาะเอง ปลาทู ข้าวเหนียวอุ่นๆ เครื่องดื่มอุทัยทิพย์เย็นๆ มาค่ะเพื่อนๆกินข้าวกับปาริดานะ น้ำพริก อร่อยของเรา มะเขือเราไม่รู้เย็นหรือยัง น่าจะเย็นพอใช้ได้แล้วป่ะ อุ้ยยังร้อนอยู่ โอ้ ปาริดาเป็นคนชอบมะเขือแก่นะ ต้องเข้าใจนิดนึง เป็นคนชอบมะเขือแก่ทำให้มันเย็นก่อนอ่ะทำให้มันเย็นก่อน อ่ะ บวบล่ะ มันยังร้อนอยู่เหมือนกัน ร้อนอยู่ กัดแล้ว พยายามกินให้ได้ <laughs> จับแล้วต้องกินให้ได้ <laughs> กินขนมแล้วเราก็ต้องกินผักเยอะ แล้วมาดูปลาทูก่อนนะ แกะ เพื่อความเพลิดเพลินเนาะ มันเป็นคลิปดูเพลินนะ เราก็ต้องดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ น้ำพริกปลาทูแล้วก็ยังกิน แกล้มปลาทูอีก แกล้มปลาทูเข้าไปอีก โอ้ มันเกินพิกัดเลย ปลาทูนี่มันมาก ถั่วงอกเพาะเอง เดี๋ยวจะกินกับขนมตำเอ้ย ส้มตำไม่ว่าขนมจีน <laughs> ขนมตำ นี่คืออาหารหลักนะอาหารหลักบ้านปาริดาที่โคราช ต้องมีน้ำพริกผักเนี้ย อาหารหลัก กินผักคำโตๆนี่มัน ทำท่าจะเต็มท้องแล้วนะ อร่อยมากๆ เนี่ยไปไม่ถึงผักกาดดองอันเนี่ยเอาคำใหญ่ๆเลยเนาะ กินเผื่อพี่เผื่อน้องต้องคำใหญ่ๆ ผักกาดดอง อร่อยเหลือเกินอร่อยเหลือเกิน น้ำพริกนี้ก็ ใส่น้ำปลาร้า ด้วย น้ำปลานิดนึงใส่ผงชูรสด้วย ไม่อร่อยได้ไง ตำเองกับมือ อร่อยทุกคำ อือหือ ก็จะเบรกลาพี่แล้วน้องช่วงเบรกยากแค่ อ้าวเดี๋ยวpalidaกินต่อ ให้ลาพี่ลาน้องก่อนเด้อขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมชม น้ำพริกผักนี่คืออาหารหลักของคนบ้านๆอยู่แล้วเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไม่มีของหวานเพราะว่าเรากิน ข้าวเหนียวมะม่วงหรือว่าลอดช่องอยู่แล้วเนาะไม่ได้มาเข้าจอกล้วยก็มีแต่ว่าเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินนะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.